สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับ ซี พี เอฟ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีวันเสาร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะทุกวันเสาร์เวลาดี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่าง ซี พี เอฟ นะคะเชิญคุณผู้ชมพบกับช่วงแรกของรายการเราได้เลยค่ะกับช่วงตำรวจตำรวจมาแล้วค่ะ
สวัสดีวันเสาร์ช่วงตำรวจตำรวจมาแล้ว
ครับการเรียนรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของแก๊งมิจฉาชีพนั้นยังคงมีความจำเป็นนะครับท่านผู้ชมคงจะได้ติดตามรายการนี้มาอย่างต่อเนื่องก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างน้อยที่สุดก็จะได้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของแก๊งมิจฉาชีพขอขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้กรุณาเล็งเห็นความสำคัญและก็ทำไปสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปครับ
อย่างที่ได้ยินกันตามสื่อต่างๆว่ามีการสุ่มหมายเลขโทรศัพท์ทำทีเป็นแจ้งว่าจะมีการมอบรางวัลเป็นของสมนาคุณให้กับลูกค้าโดยที่ต้องมีการขอให้แจ้งหมายเลขบัญชีธนาคารหรืออะไรก็ตามแต่จะหากลโกงมาหลอกได้แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากถูกพวกแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ใช้เบอร์ส่วนตัวโทรหาโดยอ้างว่ามาจากบริษัท ซี เอ็น Electric แจ้งว่าทางบริษัทดังกล่าวร่วมมือกับบริษัทมือถือหลายค่ายสุ่มหมายเลขผู้โชคดีเพื่อมอบเงินรางวัลจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทหนึ่งในวาระครบรอบ แปด ปีซ้ำยังบอกว่านี่เป็นวันสุดท้ายของการแจกรางวัล จากนั้นก็เริ่มทำการสอบข้อมูลส่วนตัวของเราอาทิชื่อสกุลทำงานอะไรแล้วตามด้วยการขอหมายเลขบัญชีธนาคารเพื่อทำการโอนเงินรางวัลถ้าเราสอบถามหมายเลขเพื่อติดต่อกลับก็จะให้เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หก ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง กลับมายังมีอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้ทันกลโกงเหล่านี้ก็เผลอมอบหมายเลขบัญชีให้กับคนแก๊งนี้ไปและสูญเสียเงินไปไม่ใช่น้อยหากไว้ตัวไม่ทันดังนั้นก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังมากขึ้นครับสวัสดีครับ
นี่คือภาพเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วของกลุ่มชาวบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่า ยากจนที่สุดในประเทศ
วันนั้นชีวิตไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำกินกันที่ไหน
แล้วก็มีการนำเอาที่ดินที่แห้งแล้งแถวเนี้ย ที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำอะไรได้
มาสร้างที่ทำกินแบ่งปันให้กับเรา
แล้วก็มีคนที่มีความรู้มาสอนการทำฟาร์มเลี้ยงหมูแล้วยังให้แม่พันธุ์เขาสอนให้ทุกอย่าง
หลังจากวันแรก สามสิบ ปี เราก็มีทุกอย่าง
ทั้งที่ทำกิน
มีบ้านมีรถ
มีอาชีพที่ยั่งยืน และชุมชนที่น่าอยู่
ซี พี เอฟ ได้แก้ไขโจทย์ที่ยากที่สุดในประเทศ โดยได้มอบโอกาสและความรู้ให้ติดตัวเกษตรกรอย่างยั่งยืน โครงการหมู่บ้านเกษตรกรรมหนองว่า หนึ่งในโครงการ ซี พี เอฟ เพื่อชีวิตยั่งยืนตามรอยเบื้องพระยุคลบาท บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด มหาชน
ซี พี เอฟ เพื่อชีวิตยั่งยืน
ช่วง ซี พี เอฟ เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการดีๆของทาง ซี พี เอฟ นั่นก็คือโครงการ ซี พี เอฟ ชวนคนไทยปลูกป่าชายเลนค่ะ
ป่าชายเลนเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ รวมทั้งสัตว์บกนานาชนิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหาร นอกจากนี้ป่าชายเลนยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยกรองมลพิษบริเวณชายฝั่ง ลดการกัดเซาะหน้าดิน และยังเป็นกำแพงลดความรุนแรงของคลื่นและพายุ การอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ป่าชายเลนให้เพิ่มมากขึ้น จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องควรให้ความสำคัญ โครงการ ซี พี เอฟ ชวนคนไทยปลูกป่าชายเลนเป็นโครงการที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ ชักชวนให้สถาบันการศึกษา องค์กร หน่วยงาน ที่มีเจตนารมณ์ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกับบริษัทมารวมตัวกันปลูกป่าชายเลน ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือการร่วมกันปลูกป่าชายเลน บริเวณริมทะเลในพื้นที่บ้านหัวหิน ตำบลพังราด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เพื่อร่วมกันเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน และคืนความสมบูรณ์แก่สิ่งแวดล้อม โดยตั้งเป้าจะขยายพื้นที่ป่าชายเลนให้ได้มากที่สุด ตลอดจนให้ไม้ป่าชายเลนที่ปลูกมีความเสียหายน้อยที่สุด หรือสามารถยืนต้นได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาและป้องกันทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพความเข้มแข็งของชุมชน ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินั่นเอง
การทำกิจกรรมในการปลูกป่าชายเลนในเนื้อที่ประมาณสามร้อยไร่นะครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการประมาณห้าปีที่เราทำโครงการนี้เนี่ยเราจะทำให้ป่าชายเลนที่เรามาปลูกเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์ยั่งยืน และ นะครับประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้